ข้ามได้ไง
อ่างั้นพี่ปุ๊กตัดมาเนี่ย
เอาไหม
ไม่เอาไม่เอาไม่กินอะไร
ไม่เอานะโอเค
Just in time for น้องพีจะไป bounce
That's the time. I don't think so.
Oh.
แต่ว่าอันนี้มันมันเยอะเลยเนาะ ถ้ากินก็ไม่อร่อย
อุ้ยหมีเอ้ย
โจวีก็กินให้มัน
ลิง
ลิง
อืม
ลิง ลิงเขาทำอะไร
ให้หมาเงี้ย
ตีฉาก
เหรอครับ
อ่ะ กินให้หมด อย่าเหลือให้หมาถาม
ไม่ เออพ่อกินกินซาเลดอันสุดท้าย อย่ากินทิ้งกินขว้าง กินแล้วก็กินเลย
อย่ากินทิ้งขว้าง
ใครสอนหนูเนี่ย ใครสอน ใครสอนให้พูดแบบนี้กับพ่อ
เห็นไหมโถ
Eat it, Daddy.
ใช่ไหมเป็นหมามี
เวลาเวลาคนเป็นแฟนกันต้องยังไงนะน้องพี
ห้ามตีกัน
ห้ามตีกันใช่ไหมแล้ววันก่อนน้อง
ไอ้ชอบคนรุ่นนี้ลง
น้องพีถามพ่อว่าอะไรนะ คนเป็นแฟนกันทำไมนะ
คนเป็นแฟนกันจะแกล้งกันแบบนี้เหรอ
เขาทำร้ายกันอย่างเงี้ยเหรอ
ทำร้ายกันอย่างเงี้ยเหรอ
อืม เอามาจากไหนนะลูก
เอามานะพี่แต่งขึ้นมาเอง
<laughs> ดีๆทั้งนั้น